สวัสดีครับสวัสดีคร
อ่าลูกลามาแล้วบอั
บ
โอ้คือรอเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดหรอกไม่ต้องปิด
อาลูลาน่ะล่านี่น่ะ
ผัวก้อนเมียเขาเลยว่า
บางร่มบางร่มมันมอด
บักเพื่อวะบักเพื่อวะ
แม็กกี้
แม็กกี้ขับรถไว้แท้ตัว
ตัวเงินตัวทองไอ้เนี่ยตัวเงินตัวทอง
ขับรถไว้แท้
แต่ยังน้อยเนาะ
ขับรถไว้แท้ตัว
เออ
ตัวตายแล้วตัวตายแล้วขับรถ
เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนเฮายังอันนั้นล่ะยังนะปิดไฟ
แล้ว บอก
ครับว่าปิดไฟซะก่อนมัน
โจเนี่ยขับไว้แม็กกี้
บ่ไปบ่ต้องปิดนะครับ มันบ่ซัดเอานี่ละ
ข้าวเดียวไม่พี่บอกเอาเลยบอกเอาตัวหรือเปล่ากำลังไล่สดอยู่จะฟัง
แล้วว่า ตัวตายแท้เนาะ
เอาเลยเอาเลยครับเออ
ปิดก็ได้
มามา
ไม่ต้องปิดเลย
มี
ไป
โอเค
เป็นละมีเป็นละ
เลยหรอกลูกไปเลย
อันสุปีที่มานี่บ่ได้เป่าเค้กเสื้อ
ปิด
เมื่อได้น้อยหักดีแต่นอก
มันมันลุ่มไม่ไม่ครับครับอ่อน
เกิดลูกสาวลาแล้วที่ป้ากับตีเห็น
เออมันจะวันนี้มันจะคือได้
วันนี้นะมันยังเกิดว่า
อ้าวลอกสิ ลอกเลยไหม
ลมมากก็มีดับ
อืม
มันยังเกิด
ว่า
เอาสิ เอาสิ
บอกหมดเลยมันยังเกิดลมมากก็มีดับไม่ประทาน
ครับ
มันยังเกิด
ครับ
อ้าวแล้วก็เกิดไม่บอก
ครับ
อ้าวแล้วก็เกิดพอดีนะ
วันนี้เทนหมด
ตายสามเดือนก็เกิดอีก
ยาก ยากน้ำผู้เดียวแล้วเนาะ
แล้วการว่า
เออเนี่ยเราพูดเองเรา
ไม่บอก
นี่นี่เล่มนี้
ง่มเมาเลยเนี่ย
รับแล้วครับ
คืออย่างอาญาก็เกิด
รอทั้งวันแล้ว
ครับลมมันแรง
น่า
เดียวไม่เป็นไร
เกิด
เออรอทั้งวันแล้วเนาะ
เอาพอเบาดูอยู่
เอาก็ร้องเองก็ได้เนาะมันก็ได้มาก็ดี
บ่บ่บ่
มันก็จะเกิดเฮือนโลดทันเนาะ
โอ้มัน
อาจากเพื่อนแล้วลองก็ดี
มันต้องหาหลักฐาน
โอ้ย
เออร้องเองกันไหม
วันนี้วันเกิดวัน
จะมาเพิดเขามาเป็นแล้วก็ยะ
เออไปจัดการแม่อาจารย์เราพูด
มันต้องเกิด
แล้วบอกแล้วบอก
อยู่
ว้าย
มันกำลังเอ็ดข้อมอยู่
มันทันนี่หอมแก้มเดียวไม่เอาได้
เรียน
เพื่อหอมครับเฮเลง
ย้อนยุค
เฮเลง
หอมแก้มเดี
เพื่อหอมเอาเฮเลงกับพ่อเลยเมีย
ยว เอ้ ยมา
เบ้เฮเลงอ่าวันนี้วันเกิดของพานิชอัยวรรณ
หอมคุณนายหอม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 
อ่ะเอามาลอง
คุณนาย
happy happy
อดีต
อย่างนี้ไม่ต้อง
บอกว่าอยากให้พี่ชายผมนะครับท่านส
ทอ
ดูแลที่รักวันเกิด
ทพานิชเอวัน
เขาก็
หอมแก้ม
ขอให้มีความสุขมากๆเด้อ
ครับ
หอมแก้ม
ครับแกที่อายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
หอมแก้มหน่อยวันนี้วันเกิด
อ่า birthday birthday นะครับ
ท่าน
อ่า
หอมแก้ม
นะครับ เตรียม
คุณนายหอมก็ได้
อ่ะเอาเอาแม่ครับ
หอมแก้มก็ได้เอ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อ จะพาหรอ
อ่าเนาะก็อยากให้พี่ชายผมนะครับท่านสทพานิชอัยวันมีความสุขมากๆเนาะทุกคน
มันเพราะว่ามัน มันไม่ได้เต้นผมนะ เพราะว่าถึงอยู่อ่ะ
อ่ะ นะ
เอ้า
ครับวันนี้ birthday อายุเท่าไหร่แล้วเผื่อเลขออก
ความรักเรา นี่
หกสิบสองหกสองสองหก
หอมมากกันแล้วสิ
อย่าลืมเด้อสิบสองล้าน
หอม หอมปาดคอก็ได้นะ
ครับนะวันนี้พี่น้องนะครับ
หอมไม้เดียวก็ได้นะ
เพื่อนฝูง
ผม
มาแต่เตาง่อยมาแต่ตันแวหลายผู้หลายคนเนาะ
ได้หมไม้เดียวนี่
เวลาเส้นน้องโง่สหอม
นะ อ่า ต่อไปบอกว่าให้มีแต่รักหวานๆนะครับ
ขึ้นมักแพ้วมักเขือ
รักหวานๆกับพี่สาวผมร่ำร่ำรวยๆแม็กกี้
หอมมักแพ้วมักเขือ แม่อะไร
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
หอมมักแพ้วมักเขือก็ว่าหอม กินน้องไหน
เออ
โอ้มันมา
ตึ๊ก
ปลา
ครับครับครับ
ปลาปลาดุกปลาหรือปลาลินวะ
อันนี้นะเขาว่า
เจ้าเนี่ยเจ้ามันบ่ท่าเฮาดิ
เดี๋ยวก็จะเจอจะมันเกิดเนี่ย
อ่ะ อ่ะลองโซดอ่ะเนาะอ่ะ
ไปมานั่งนั่ง อะไรเดี๋ยวเขาจัดเถอะไป
Happy birthday to
แต่ว่าเยอะหอมแก้มผู้เดียวเนี่ยมันไม่ได้เลย
เออห้องบริ
มันต้องใช้
you
ล็อก
บริวาร
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
แม่ประธาน ใช้บริวารนะบอ เอาไปหอมตืด
Happy birthday to you
ตืดตืดตืด
ครับมีความสุขมากๆร่ำร่ำรวยรวย
อายุมั่นขวัญยืนนะคร
อายุมันขัวัญยืน
บอยู่ดีมีแห้งเด้อ
แข็ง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 ใหญ่ใหญ่ยาวยาวๆนะครับ
ชื่อเลยดิ
เพราะ
มันเลอะดิ
ทราบว่ามีกาแฟดีอยู่ มีกาแฟดีอยู่
มันเลอะมาเกเตอร์ดิ
นะ
อย่าอย่าให้มันอ่อนนะ
คือมาเลยดิ คือมาเลย
เออ
อย่า อย่าให้มันอ่อนเด้ออย่าให้มันงอเด้อ
มันเพิ่มมาล่ะ
แล้ว
เพิ่มมาล่ะ
วันนี้นอกจาก birthday แล้วฉลองครบรอบวันแต่งงานอีกแล้วนะเนี่ยอ่าวันวันแต่งงานด้วย
ยังไง
ผู้ใดให้สคริปต์เจ้า
อ่ะอ่าน
ยายเดี๋ยวได้มันมาบังเอิญเพื่อมา
เออ
เข้าดักแด่
เพื่อมาเนี่ยเพื่อมา
วันนี้ชื่นชมชื่นชมเนาะนะครับ
อายุมั่นขวัญยืน
บ่
อายุมั่นขวัญยืนแข็งแข็งใหญ่ใหญ่ยาวยาวถ้าไม่แข็งให้กินกาแฟอะไรนะพี่
เอาไปเลย
พี่ว่า
ครับไม่เป็นไรหรอก
ฟรี coffee
ยาวเลย
วี coffee
ยาวเลยยาว
วี coffee นะครับ แข็งแข็ง
ยาวเลยยาวไม่ได้
ใหญ่ใหญ่ยาวยาวนะครับ
ยาว
ดีใจดีใจวันนี้
เนี่ย
birthday หกสิบสอง
วันเกิดเลย
เมื่อไหร่ผมจะตามไปถึงหกสิบสองนะ
วันเกิด
วันเกิดวันเกิด birthday
อดเอา เจ้าอย่าห้องหามัน
อืมครับฮะ
นี่มันมันชื่อจบเหรอ
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย
ครับ ครับ